ก่อนรับชมรีวิวฉากและสกิน แกล้วขอแจ้งให้ทุกท่านทราบถึงปฏิทินอีเวนต์เดือนกุมภาพันธ์กันก่อน เดือนนี้มาในธีมตรุษจีน ปีมะเส็ง วันที่ 1 ถึงวันที่ 28 บัตรทองคำ วันที่ 5 ถึงวันที่ 15 ความท้าทายอันที่ 1 วันที่จุดๆสัปดาห์ปล่อยข้อมูลของเราครีเอเตอร์ น่าจะเป็นการพูดถึงอัปเดตเดือนกุมภาพันธ์ครับ วันที่ 1 ถึงวันที่ 10 บอดีกวันที่ 12 ถึงวันที่ 19 ความท้าทายอันที่ 2 วันที่ 7 ถึงวันที่ 27 อีเวนต์เหรียญน่าจะแจกอุปกรณ์ใหม่ครับ และวันที่ 22 ถึง 28 เกมแคนเรียกได้ว่าเดือนนี้อัดแน่นไปด้วยอีเวนต์มากมาย รอเล่นกันได้เลยครับ Clash of Clans ฉลองเทศกาลตรุษจีนสุดยิ่งใหญ่ ปีมะเส็งนี้ขนความตื่นตาตื่นใจ มาพร้อมกับฉากเลเจนดารีสุดอลังการ สกินผู้กล้าทั้ง 5 แบบครบชุด และยังมีสิ่งกีดขวางประหลาดโผล่มาให้เราได้สะสมในฐานอีกด้วย เริ่มต้นกันที่ฉากเลเจนดารีชิ้นที่ 2 ในธีมปีมะเส็งสุดตระการตา ไปดูกันเลยครับ เวลาที่เราเข้าเกม ฉากจะเปลี่ยนเป็นงูทองพุ่งเข้ามาฉกตรงหน้า บอกเลยว่าครั้งแรกที่เห็นอาจตกใจเล็กน้อย แต่ก็ตื่นเต้นสุดๆ การเปลี่ยนฉากสุดอลังการนี้จะเกิดขึ้น ทั้งตอนที่ล็อกอินเข้าเกม และตอนกดโจมตี และบังเอิญเจอผู้เล่นคนอื่น ใช้ฉากเดียวกัน เรียกได้ว่าทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนฉากงูทองโผล่โดดเด่นและน่าจดจำมากครับ ทันทีที่เราเข้าสู่เกม บรรยากาศจะเปลี่ยนเป็นเทศกาลตรุษจีนสุดคึกคัก หมู่บ้านกลายร่างเป็นงานเฉลิมฉลอง ด้านบนสนามรบเองก็แปลงโฉมเป็นศาลเจ้าสุดอลังการ เต็มไปด้วยชาวบ้านที่ออกมาร่วมสนุกและแสดงความยินดี ในปีมะเส็งนี้ มาดูแต่ละโซนกันเลยครับ ด้านล่างฉากเมืองเล็กๆ ตั้งอยู่ใต้ภูเขาหิน ต่ำลงไปจะเป็นแม่น้ำซึ่งเป็นที่สถิตของราชินีปีมะเส็งธาตุน้ำคอยยืนมองผืนน้ำแบบเงียบๆ เป็นจังหวะเดียวกับที่งูน้ำเลื้อยขึ้นมาให้เห็นเป็นระยะ ชวนให้รู้สึกถึงบรรยากาศแห่งความลึกลับและตื่นเต้น เลื่อนสายตาขึ้นมาอีกนิด จะเห็นหมู่บ้านเล็กๆ ที่ผู้คนลอยโคมไฟ และนั่งชมพลุสีสันสวยงามต้อนรับตรุษจีน ตรงกลางฉากบนยอดเขาหินซึ่งเป็นสนามรบแคทได้ถูกแปลงโฉมเป็นงานศาลเจ้าสุดคึกคัก มีทั้งชาวบ้านโคมแดงแขวน และเสียงกลองของเจ้ายักษ์ดังกระหึ่ม ผู้คนต่างตื่นตาตื่นใจกับการเชิดมังกรไร้ขา และหากเดินลงบันไดลงมาอีกนิด จะพบการเต้นรำพัดจีนที่นำโดยเหล่ากอบบิน ส่วนอีกฟากชาวบ้านต่อแถวซื้อผลไม้กันยาวเหยียด ดูแล้วชวนให้รู้สึกถึงบรรยากาศเทศกาลอย่างแท้จริง ด้านบนฉาก เมื่อเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้า จะเห็นโคมแดงลอยละล่องแต่กับแสงจันทร์สีเงิน ส่องลงมาสะท้อนหมู่บ้านแคทอีกแห่งไกลๆ หากสังเกตดีๆ จะเห็นลำแสงงูทองร่ายรำบนฟ้า เหมือนกำลังคอยอวยพรให้ปีมะเส็งเต็มไปด้วยความรุ่งเรือง ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของฉากและบรรยากาศงานตรุษจีนใน Clash of Clans ที่ไม่ใช่แค่เป็นงานภาพ แต่ยังเสริมด้วยรายละเอียดชวนอินไปกับบรรยากาศอย่างเต็มอารมณ์ครับ ฉากปีมะเส็งยังมีฟีเจอร์ลับให้ค้นหา หากเราเลื่อนหน้าจอไปมาทั่วฉาก จะพบผู้กล้าทั้ง 5 คนกระจายกันคนละมุม ซึ่งแต่ละคนจะมีปุ่มพิเศษ ให้กดเข้าไปดูหรือฟังเนื้อหาสุด exclusive ด้วย มาดูกันว่าแต่ละคนอยู่ตรงไหนบ้าง และพวกเขามาในทีมธาตุอะไรกันบ้าง ควีน ราชินีปีมะเส็งธาตุน้ำ อยู่บริเวณด้านล่างของฉากใกล้แม่น้ำ ปู่ผู้คุมปีมะเส็งธาตุไม้ลอยตัวอยู่ข้างๆหน้าผาดูเงียบขรึมและน่าเกรงขาม คิง ราชันปีมะเส็งธาตุทอง ยืนโดดเด่นอยู่บนแท่นภูเขาทางด้านขวา เจ้าชายปีมะเส็งธาตุดิน อยู่บริเวณด้านบนซ้ายของฉากบนเนินสูงสักหน่อย เจ๊ยอดนักรบปีมะเส็งธาตุไฟ ประจำการอยู่บนปล่องภูเขาไฟที่คุกรุ่น ลองกดดูแต่ละคนเพื่อฟังเสียงหรือเอฟเฟกต์พิเศษ แล้วสัมผัสบรรยากาศของปีมะเส็งให้เต็มอิ่มกันไปเลยครับ ทันทีที่เข้าสู่ฉากปีมะเส็ง เสียงดนตรีแฟนตาซีจะค่อยๆไล่ระดับความยิ่งใหญ่ ผสมผสานทั้งเสียงกลอง เสียงพลุ เสียงลมพัดผ่าน เสียงกระดิ่งอันบางเบา และเสียงฟ่อของงูเล็กทำให้ฉากนี้ดูแพง และกลมกลืนกับบรรยากาศงานตรุษจีนได้อย่างลงตัว ฟังแล้วชวนให้รู้สึกเหมือนหลุดเข้าไป อยู่ท่ามกลางงานเทศกาลแปลกตาที่คึกคักและมีเสน่ห์มากๆครับ นอกจากฉากหลักจะเป็นบรรยากาศเป็นงานเทศกาลแล้ว จุดเล็กๆอย่างโดมร้านพ่อค้า ก็ได้รับการปรับโฉมใหม่เป็นเต็นท์ผ้าแสงงดงาม ส่วนโรงบูธทหารเองก็แปลงร่างเป็นโรงเตี๊ยมขนาดย่อม ดูน่าพักผ่อนหลังออกศึก เหมือนเราได้เติมพลังท่ามกลางการเฉลิมฉลองปีมะเส็งนี้ครับ อีกจุดหนึ่งที่น่าประทับใจคือเรือทั้งสองลำ เรือไปเมืองกลางคืนและเรือไปเมืองหลวง รวมถึงโรงหลอมก็ถูกออกแบบใหม่ให้เข้ากับธีมตรุษจีนปีมะเส็งได้อย่างลงตัว รายละเอียดต่างๆ ถูกเก็บอย่างประณีต มีลวดลายงูและสีแดงทอง ประดับตามจุดต่างๆ เมื่อประกอบกับแสงโคมระยิบระยับทำให้รู้สึกได้ถึงความใส่ใจของทีมงาน Clash of Clans ในการออกแบบแบบสุดๆไปเลย บอกตรงๆว่าฉากปีมะเส็งทำให้แก้วรู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่กดเข้าเกม ไม่ใช่แค่เพราะดีไซน์สวย แต่รายละเอียดในแต่ละจุด ตั้งแต่เสียงเพลงไปจนถึงเอฟเฟกต์งู มันช่วยเพิ่มอรรถรสได้ดีมากๆ ถ้าเปิดเสียงเกมไปด้วย ยิ่งอินเหมือนอยู่ท่ามกลางงานเทศกาลจริงๆ สรุปสั้นๆเลยคือ แก้วประทับใจมาก รู้สึกได้ถึงความพิถีพิถันในการออกแบบ ซึ่งถือเป็นเอกลักษณ์ของ Clash of Clans อย่างแท้จริงครับ ทางทีมงานยังไม่ได้ประกาศราคาอย่างเป็นทางการ แต่แก้วคาดว่าน่าจะใกล้เคียงกับฉากตระกูลแห่งมังกร ที่เคยวางขายในราคา 1,190 บาท ซึ่งบอกเลยว่าค่อนข้างสูงเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน แต่ถ้ามองในแง่ของความอลังการและดีไซน์ระดับเลเจนดารีก็อาจจะคุ้มค่าสำหรับคนที่ชื่นชอบงานภาพแบบนี้ ส่วนตัวแก้วเองแน่นอนว่าซื้อเก็บไว้ชัวร์แต่ถ้าใครกำลังลังเล คงต้องชั่งใจเรื่องงบสักเล็กน้อยก่อนตัดสินใจครับ ตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์เวลาบ่าย 3เป็นต้นไป อย่าลืมสังเกตหมู่บ้านของคุณให้ดีนะครับ เพราะจะมีประติมากรรมงูปรากฏขึ้นมา คุณจะเลือกเก็บไว้เป็นของสะสม หรือลบทิ้งเพื่อเคลียร์พื้นที่ก็แล้วแต่ความชอบเลย แต่แก้วแอบกระซิบว่าถ้าเก็บไว้สักชิ้นก็ดูไม่เลวทีเดียว อาจจะกลายเป็นของหายากในอนาคต ส่วนเรื่องทรัพยากรที่ใช้ในการตัดหรือผลตอบแทนหลังตัดนั้น ตอนนี้แก้วยังไม่ทราบรายละเอียดแน่ชัด คงต้องรอติดตามข้อมูลเพิ่มเติมจากทีมงาน Clash of Clans อีกครั้งครับ เรามาชมสกินปีมะเส็งกันบ้าง ฤดูกาลนี้ผู้กล้าทั้ง 5 คนได้รับสกินใหม่ทุกคน โดยสกินมาในทีมปีมะเส็ง ผู้กล้ามีงูเป็นอาวุธ หรือกลายร่างเป็นงู แบ่งออกเป็น 5 ธาตุ เราไปดูรายละเอียดกันเลย ผู้คุมปีมะเส็ง สกินในบัตรทองคำราคา 249 บาท ปู่คนนี้มาพร้อมออร่าธาตุไม้สุดสงบ เริ่มจากลุคแรกที่เราเห็น ปู่นอนอยู่บนก้อนเมฆลอยตัวอย่างใจเย็น พร้อมงูไม้คู่กายคอยปกป้องจากอันตรายทั้งปวง แม้สกินจะดูเรียบๆ แต่พอดูรวมๆแล้วกลับให้ความรู้สึกโดดเด่นแบบเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะตอนที่เห็นเอฟเฟกต์ใบไม้ปลิว และประกายทองลอยขึ้นฟ้า ดูแล้วเข้ากับทีมปีมะเส็งธาตุไม้อย่างลงตัว เวลาเดิน ปู่จะก้าวเดินอย่างมั่นใจ ถ้าเราแตะที่ตัวปู่จะเห็นเขาเอาไม้เท้ากระแทกพื้น เกิดเอฟเฟกต์งูเขียวผุดขึ้นมาสุดอลังการ พอปรับเป็นภาคอากาศ ปู่จะลอยอยู่บนก้อนเมฆ พอเราแตะที่ตัวเขา เขาจะยกน้ำเต้าขึ้นดื่มอย่างน่าเอ็นดู แต่โดยรวมเอฟเฟกต์ก็ค่อนข้างเรียบง่าย เวลาโจมตี ปู่จะยิงลำแสงสีเขียวออกมา พร้อมเอฟเฟกต์ใบไม้กระจายสวยๆ พอพลังหมดเขาจะทรุดตัวลงนั่งกับพื้น ถ้าอยู่โหมดบิน พอเลือดหมด ก้อนเมฆก็สลายหายไป เวลาพักฟื้น ปู่จะนั่งบนก้อนเมฆเยียวยาตัวเองด้วยความสงบ ยอดนักรบปีมะเส็ง วางขายวันที่ 6 ราคา 349 บาท เจ๊ยอดนักรบของเรามาในลุคธาตุไฟสุดเร่าร้อน สวมชุดโทนสีน้ำตาล แซมลายแดงทอง คล้ายเปลวเพลิงสะท้อนบนเกาะ จุดเด่นคืองูไฟ ที่ปลายไม้มีเอฟเฟกต์ไฟประดับอยู่ตลอดเวลา ให้ความรู้สึกฮึกเหิมและดุดัน ขณะเดินเดินด้วยความเร่งรีบถือไม้ไว้ข้างตัวงูไฟมีเอฟเฟกต์เปลวเพลิงลุกโชนตลอดเวลา เวลาโจมตีเธอจะปาไม้พร้อมงูไฟเข้าใส่ศัตรูจังหวะที่ไม้พุ่งไปโดนเป้าหมายเป็นเอฟเฟกต์ไฟที่สวยงามดูแล้วเท่สุดๆไปเลยเวลาเลือดหมดเจ๊จะทรุดตัวลงนั่งกับพื้น เวลานั่งฟื้นฟูพลังเธอจะนั่งลงอย่างสง่างามปล่อยให้เปลวไฟเพลิงค่อยๆมาลายหาย พร้อมฮิวตัวเองให้กลับมาลุกขึ้นสู้อีกครั้งโดยรวมสกินนี้ให้กลิ่นอายของนักรบจีนที่เข้ากับธีมตรุษจีนปีมะเส็งได้อย่างยอดเยี่ยมใครชอบสกินที่ทั้งเท่และร้อนแรงสกินยอดนักรบปีมะเส็งตัวนี้ไม่ควรพลาดเลยครับ เจ้าชายปีมะเส็งวางขายวันที่ 9 ราคา 349 บาท ในที่สุดเจ้าชายก็มีสกินใหม่เป็นของตัวเองเสียทีกับสกินเจ้าชายปีมะเส็งที่มาในธีมงูดินแม้จะไม่ได้มีเอฟเฟกต์เปิดตัวหวือหวาแต่แก้วบอกเลยว่าเท่ไม่เบาดูรวมๆแล้วคือการแปลงโฉมที่ลงตัวมากๆตั้งแต่หางงูที่เลื้อยขยับไปมาไปจนถึงไม้เท้าพร้อมงูมรกตที่เป็นอาวุธประจำกายส่วนปีกก็ยังคงกระพือได้อย่างสง่างามขณะเคลื่อนที่เจ้าชายจะลอยไปข้างหน้าท่าทางพร้อมปะทะอยู่ตลอดเวลา เวลาโจมตีเขาจะยิงลูกแก้วมรกตออกไปใส่ศัตรูพอใช้ท่าไม้ตายก็จะปล่อยลำแสงสีมรกตที่ดูอลังการสุดๆไปเลยเวลาเลือดหมดเจ้าชายจะก้มหน้าลงมือข้างหนึ่งจับที่หน้าแสดงความเจ็บใจเล็กๆเวลาฟื้นฟูพลังชีวิตเขาจะวางมือไว้ที่อกอย่างหล่อและสุขุมดูแล้วเหมือนกำลังรวบรวมพลังกลับมาโดยรวมแก้วประทับใจมากที่ในที่สุดเจ้าชายก็ได้สกินปีมะเส็งสุดเท่ของตัวเองใครเป็นแฟนคลับเจ้าชายลูกกระจอกสกินนี้บอกเลยว่าไม่ควรพลาด ราชันปีมะเส็ง วางขายวันที่ 12 ราคา 349 บาท ราชันคิงของเรามาในลุคนักบวชผู้มากด้วยปัญญาหลังฝึกฝนจนร่างกายแปรสภาพเป็นทองคำแถมยังคล้องรูปประคำงูสุดขลังมือขวาถือตะบองทองเป็นอาวุธประจำกายบอกเลยว่าแค่เห็นดีไซน์ก็น่าเกรงขามสุดๆไปเลยเวลาเดินคิงจะย่างก้าวอย่างช้าๆแต่เต็มเปี่ยมด้วยความเชื่อมั่น เวลาโจมตีใช้ตะบองทองฟาดใส่เป้าหมายพร้อมเอฟเฟกต์ไฟสีทองที่สวยสะกดสายตาข่าวดีสกินนี้ยังเปลี่ยนชุดลูกน้องคิงด้วยใครรอ costume ใหม่ให้เราลูกน้องอยู่ถูกใจแน่นอน เวลาพักฟื้นคิงจะลงไปนอนกับพื้นเอามือหนุนหัวอย่างสบายอารมณ์แกต้องบอกว่าราชันปีมะเส็งเป็นสกินที่ชอบที่สุดในซีซั่นนี้เลยครับราชินีปีมะเส็งวางขายวันที่ 15 ราคา 349 บาท ควีนของเราเปลี่ยนลุคเป็นครึ่งคนครึ่งงูในธาตุน้ำเน้นโทนสีฟ้าสดใส มีหางงูพลิ้วไหวคล้ายกับราชินีพงไพรที่เคยออกมาก่อนหน้านี้ แต่สกินนี้ดูมีความเป็นหมวยมากขึ้น ด้วยดีไซน์ร่มสีฟ้าและงูน้ำที่เลื้อยวนอยู่รอบตัว ดูแล้วเพิ่มความน่าค้นหาได้ไม่น้อย เวลาโจมตีควีนจะยกมือยิงกระแสน้ำออกไป แม้ดูแปลกตาเล็กน้อย แต่เอฟเฟกต์น้ำกระจายก็งดงามสะกดสายตา ลูกน้องควีนมาในชุดสกินใหม่ตามธีมปีมะเส็งดูน่ารักแก้วถูกใจมากๆ เวลาเลือดหมดควีนจะก้มลงไปกับพื้น ดูสงบแต่ก็แอบรู้สึกเสียดายนิดๆ โดยรวมแล้วสกินราชินีปีมะเส็งดูสวยแปลกตา ภาษาอังกฤษไอจีนเข้ากับความลึกลับของงูน้ำได้อย่างลงตัว ใครชอบสกินแนวแฟนตาซีผสมความเป็นเอเชีย บอกเลยว่าห้ามพลาด และนี่ก็คือสกินใหม่ทั้ง 5 ของผู้กล้าในทีมปีมะเส็ง พร้อมของสะสมสุดน่ารักคุกกี้เสี่ยงทาย ที่แตะแล้วจะได้ใบเสี่ยงทายอีกด้วย เรียกได้ว่าอัปเดตนี้จัดเต็มมากๆ ไม่ว่าจะเป็นฉากเลเจนดารีสกินงูสุดเท่ หรือของสะสมพิเศษต่างๆ ใครเล็งฉากไหน สกินไหน หรือของสะสมอะไรไว้ ก็วางแผนงบประมาณกันให้ดี เพราะเดือนนี้มีของเข้าเยอะจนแก้วเองก็ต้องคิดหนักเหมือนกัน ถ้าใครคิดจะเติมเกมเพื่อซื้อไอเทมหรือสนับสนุนแก้ว อย่าลืมใช้โค้ดแก้วกล้าได้ทั้งในเกมและในเว็บนะครับ แก้วแนะนำให้เติมผ่านเว็บเพราะจะได้ของแถมเพิ่มด้วย เดี๋ยวแก้วจะแปะลิงก์พร้อมโค้ดไว้ในคำอธิบายด้านล่าง สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และสนับสนุนกันมาตลอด ขอให้ปีมะเส็งปีนี้เป็นปีที่ดีของทุกคน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ